ายหอย ถือสตาร์ไปเลยเป็น โอ
แลนก้อดกันเด้อมา
เออเพิ่นก็ว่าเขินอายเพิ่นก็กอดย่ายกอดย่ายแตงย่ายหอยโอ้แต่สวรรค์พี่น้องเลยประทับใจ ประทับใจแท่น ครอบครัวครับทั้งปู่ทั้งยาทั้งพ่อ นะครับ ทั้งแม่มีลูกมีพรสวรรค์ มีพรสวรรค์นะลูกเนาะ
มีพรสวรรค์มานำ
มีพรสวรรค์มานำ โอ้ยสิบ่ได้สอนพ่อร้องเพลงบ่เนาะบัดนี้ลูกเสียงดีปานนี้แม่
ลูกเสียงดีครับ
บุญสัมพันธ์ได้มาอยู่นำกันกับพ่อนกแมนแมนพี่น้องแมนอีหลีล่ะครับ
สายแน่
ป้าเต็ม <laughs> ก็จะได้เป็นป้าเขาตัวบ้านเนาะแม่นว่าใหญ่ <laughs> มาลัยแม่ก็ให้รวมกันพ่อกับลูกแล้วจ้าว่าสันแยกนะเด้อพี่น้องเอ้ย แยกของลูกตั้งหากเด้ออย่าร่วมกับพ่อเด้อ <laughs> ร่วม
เดี๋ยวสิลูกกับพ่อสิปันกันมาลง
ป่านบ่ลงตัวแล้วแยกเลยตั้งหากครับตั้งหากไอ้นกเสียหายดอกนะครับ ที่เปิดบ้านให้เพื่อนอยู่นะครับ ที่เปิดบ้านให้เพื่อนอยู่ยีหลาหน่อย นะครับ <coughs> ร้องเพลงขึ้น อันตาออดเพิ่นกำลังสิอาบน้ำพี่น้องที่เว้าเรียงพระเอกออดบุญชรินทร์ให้ฟังกำลังโผล่หัวแหม จะเรื่องทิมขันแลนออกมายันฟังเสียงอันหลานสาวบ่ครบทอนว่าซั่น
เอ้ยค่ะ
ออกมาว่าปุ๊บป๊าดจิโต้ว่าซั่น
ตาอ่อนกัน
ยิ้มปุยปุยอยู่
พ่อใจร้ายแล้ว
เออเอาเด้อบัดนี้นะพ่อนกเอ้ยบัดว่าซั่น เฮ็ดเอาลูกสาวเด้อซั่นดอกเอ้ยไปหับมาปานนี้เนาะซั่นดอก แม่ขอให้น้องนก ใจดีน่ารักเนาะลูกขอบคุณครับ อีหลาคือตาหักแท้ว่าสันปาดป่า สุภัสสรา ปาด คุณป้าพี่แอมเฮ้ยพี่แอมพี่ยังก็ต้องจำ เอื้อยนก พี่ยังนออย่าพี่ใหม่นกเนี่ยนกลืมซื้อเหรียญใหญ่ดิเดี๋ยวนี้ ฝากลูกสาวในเรื่องใหญ่เด้อ ฝากไอ้เต้าหยองเนี่ยว่า น้องสาวมาอยู่เสียงบีหก ลูกสาว พ่อนก บานี่ล่ะลูกสาวเอาพวงมาลัย พอไปเบิดแล้ว <laughs> เอามาว่ากันพี่น้องมาว่ากันครับเพื่อลูกนะครับเพื่อลูก
ได้
เพื่ออนาคตเขา
พอนะคือเก่าแหละเนาะลูกเนาะ
บ่มีเมียแต่มีลูกแล้วเด้อบานว่าซั่น แม่นอยู่ดอกครับพี่น้อง ลูกหลงไว้ได้ไปเอามาเมื่อวานนี่อย่าไปผูกแขนเอาเด้มาเด้อมื้ออื่นนี่พี่น้องเชิญทุกคนเด้อครับเด้อ มาผูกแขนเอาลูกสาว
มาเมืองซอยกันนะเจ๊
รักรักว่าซั่นคือแม่หอยแท้น้อว่าซั่นคืออีหลีเด้พี่น้อง
ค่ะ
คืออีหลี
คือแล้ว
หนังยังขางกันนะ
คือมีลิ้นคือแม่หอยคือไอ้ไม้แบงสันนี่ครับ ตาหักแต่หลานสาวลงอีหลาน้อยแล้วว่าซั่นว่า <laughs> เพิ่นมีแต่ยิ้มเว้าหยังขึ้นมันก็ยิ้มถ้าเบิ่งพี่น้องรุ่นซอยกันว่ามื้ออื่นเพิ่นแต่งหน้าองค์ทรงเครื่องออกมาแล้วเพิ่นสิเป็นจังได แต่เบิ่งซอยกันเด้อ
อ่าบ่รอนะ
คนคนยังบ่เคยแต่งตัวแล้วกัน
บ่เคยแต่งจักเที่ย
เออแต่งเบาๆ
ปักหมุดไม่เห็นขึ้นหรอครับเอ้า กาตาชาแนลนี่นะครับผมนกปากแล้ว เป็นกำลังใจให้นะครับ คือแม่หอยเด้อว่าซั่นว่า คือบ่พี่น้อง
ได้ร้านแล้วเด้อค่ะ
ได้หลานแล้วลองให้แม่ลองให้ฟังแน่หลาหน่อยอีหลาอีกจักเพลงแน่ลูก
เฮ้ย
เอาอันนั้นก็ได้ลูกเอาเสียงตะเวนจ่าก็ได้ลูก